บรรยากาศ บริเวณท่าน้ำของวัดหมอเฒ่านะครับ วันนี้เราก็เอาชมบรรยากาศ ธรรมชาติของภูเขา แม่น้ำนะครับ แม่น้ำแควใหญ่ อากาศเย็นสบาย ความสดชื่น สงบครับ สงบเงียบนะครับ บริเวณท่าน้ำ สวยงามครับ สวยงามแล้วก็สงบเงียบดีครับ ข้างล่างนี่น่าจะมีเมืองบาดาลอยู่ บริเวณนี้เหมือนมีมนต์ขลังนะครับ